เนี่ยสวัสดีครับผมวิลล่าสวัสดีจ้าวิลล่าวิลล่าเอ้ยพี่พี่อยู่พี่คนอยู่พี่ไปวัดดียังข้างหน้า มามา ใส่เกือบมากขนาดเลยเกือบเป็ดคู่นี่เพิ่น ใส่เกือบเป็นละ ไงเป็นสาวหรือเปล่า วิลล่าเอ้ยเออพี่มาวัดดีพี่ก่อนนี่ เออมึงยังคุณ มึงยัง เอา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 ตามใจตามใจ ฮึบฮึบ ฮึบ เอา เอาไปบ่ไปน้ำเด้อสะ เอาไปย่างไปเลย ไปคนเดียว ระวังลมหัวเสียบ มาพี่ มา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 เดินมาเดินมา อ่ะไปแล้ว เอาไปได้เท่าไหร่มาเด้อ มันบ่มีคน โอ้ต้องนำอีกแล้ว อันนี้ตรงที่ซักผ้าครับ มาไหมไปเล่นยังไง มา ยังจะมาซักผ้าป่ะฮะ จะมาซักผ้ารีสอร์ทได้ยังไง มา ไป อืม อ่ะ ไป เอ้า ยังสิเล่นยัง ขวดน้ำ หืม ยัง ไปใส่ หืม อ่ะเล่นไปตามภาษาเด็กยาอม ยาสูบอันนี้ก็ยาสูบ หืม ในเวลาก็ต้องนอนฮะ ถึงเวลาจึงตื่นฮะตื่นเที่ยงหรือสิบเอ็ดโมงเนาะเวลาเนาะ ช่วงนี้เศร้าๆ ฮะ ยัง เอาเร็วๆมามัม มามัม เอามือออกเร็ว มือออกเร็ว เร็วๆจ้ะเร็วๆฮึบ เอากินเองเนาะ กินเองเนาะมือออก เอากินเองเดจะตีนอืม อ่าสุดท้ายก็จับกินเองฮะ รับเด้อปะทีนี้เด้อ พ่อจะได้อาบน้ำจ้ะ อ้าวตื่นมาก็กิน อ่ะวิลล่า วิลล่าเอ้ย ดูนี่ขนมขนมขนม แน่ สนใจไหม อืม เอาอันนี้เอา เออ อืม ขนม อ่ะแกะมาสั่นอืม อืม โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ย
เดี๋ยวว่าให้ เอาทีละอันเอาทีละอัน
อืม อ่า อ๋ออ๋อมุนพอดีจังซั่นมุนกินนอกกระดาษ
โอ้ย
อย่าดึงนะ <laughs> พอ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  กัดเลยกัดเลย ตุ้ยปาก อืม อึ๊บโอ้โห อย่าวี่นะอย่าวี่นะ อืม นี่นี่เขากินตัวนี้มั้ยเนี่ยนุ่มๆเนี่ย เอา นี่ละเด็กธรรมชาติต้องเกลี่ยกิ้งไปแบบนี้ฮะ อืมอึ๊บ อยู่กับธรรมชาติ เอ๊ะ ใช่ปะ โอ้ยย่านวี่ขนมทิมเด้ อืม
กินดีๆกินดีๆบ่สิถือกินดินน่ะ
ถึกแน่นอน
เอาหายมั้ง โอ้ย
อืม มุน อืม อ่ายายา นี่นี่นุ่มๆนี่ เออนั่นนะ อืมหอมแท้ ของแพงนั่นน่ะ
อิหยัง
มันมักขนม
มันคือนางแต่แมบแตบขาค่ะ
อืม มักจริงๆละ
มากดีแล้ว
กินนะกินนะกินนะ
กินไง ซื้อมันจะอุดร
กินนะกินนะกินนะ กินนะกินนะกินนะ
หอมแซ่บไปได้น่ะ
กินนะกินนะกินนะ เป็นคือหอน
ว่าถือแกยังหอนยังเดียว
อยากให้หมุนอันนี้ให้เบิ่ง
<laughs> บ่บ่นางงาม
อืม เฮาเฮาบ่หมุนก็จับมือเขามาใส่
เออ
โอ้แซ่บเลย
โอ้
โอ
โอ้ดีใจ้
ยพอใจกันเป็นจังซั่นเออ
เออ พอใจดีใจได้กินขนม
เออพอใจกันเป็นจังซั่น
เออโอ้
เออพอใจแบบนั้น
เอาขึ้นไปกินทั้งแต่แค่ไปอย่างมัน ขี้ดิน
เราอยู่นี่เราบ่ได้กินขนมนมเนย
อ่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
นั่น
<laughs> นี่ ว้าว
อืม
โอ้
โอ้
เบิ่งเบิ่งพ่อให้พ่อให้
โห โอ้โห
มันกลับแล้ว อืมอืมอ๋อ
ไอ้ โอ้มันเหลือใจแห้งแล้วมาที่นี่
ฝัน
มันหนัก
มันเหมือนพี่
โอ้ย
อีหลามักนั่งของเก่าเออมานั่งของเก่านั่งของเก่าอืมไปเรียนลูกหัว้
นั่งมังเก้านั่งมังเก้าเออไปไป โอ
อืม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  อืมอืม
บอกศูนย์เลย
เสียบแล้ว
โอ้ย
เอาอย่างนั้นมันบี้เลย
เหลือใจ โอ้โห
อ๋อพ่อให้เยอะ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 เอาให้เยอะให้เยอะเออปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ้ อ่าเรียบร้อยนี่ฮะต้องออยเอาฮะ เป็นไงมันเหลือใจไปนั่นบ่ฮะ โอ้กินท่านกินกินแซ่บแซ่บ โอ้ ให้กันครับอย่าวี่นะอย่าวี่นะ เดี๋ยวขอกไหมอืม
ยัง
เดี๋ยว แซ่บบ่แซ่บบ่
บ่เห็น
ฮะ ไปไส อารมณ์ดีแล้ว <laughs> อารมณ์ดี แต่น้ำตายังบ่ละออกเบิดอยู่ เอาเช็ดให้เดี๋ยวว่าได้เครียดอีกนี่ อืมแซ่บขนม เอา
เบิ่งหักเลยเวลา
<laughs> เอาเอาให้มันกินได้นี่
อาปากอาปากลูกอาปาก อาปากเร็ว
อ๋อหยดหยด
ปากอาปาก
หัวสมหัวสมเนาะ
อืม เห็นเห็นหนังสั่น <laughs> สมงัวครับยายซ่ามื้ออื่นกินได้บ่
ได้
ย่ำได
มื้ออื่นยามเช้าก็กินได้แล้ว
โอ้สมบ่ ปะอิหยังบ่ไป
สมบ่แห้งปานใด ยามเที่ยงยังสมแห้ง
อืม
ตากแต่แดดเลย มันจะคัก
แก้มเราขาวจังซี่บ่
โอ้ยก็กินกับข้าวก็ได้อยู่ว่าจะเป็นตะแก้มเราดอก
กินกับข้าว
นั่นบ่เอาจักแล้วเนาะสายปี
เดี๋ยวว่ากินกับข้าวหลาบ่กินเล่นกินหัวดอก
ว่ากินดีๆเลยที่กินให้อิ่ม ไปใส่ หึ ไอ้ ย่างไปเอง น้ำน้ำเออกินน้ำเองละ กินเอง หยุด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  มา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 อืมเหลี่ยมเด้อนั่น <laughs> เกือบไปใส่คางเดียวนั่น มามา มา ดูดน้ำมันดูด
นี่หาจะหานี่
ไปเดิน
ไม่เห็นเลย
สายเดิน
ว่าอยู่ในเฮียนในเฮียน
อืม
อ่ะดูดดูดดูดด้วยล่ะ
ผมเชียงไว้
ดูดน้ำเยอะๆดี
เชียงของเจ้าเลย
อ่ะ อืมดูด ยางไปน้ำดูดไปน้ำ
เข้าไปบ่รับเนาะกูศูนย์มื้อเช้านี่
ไปใส่ ฮะ
เจ้าไปหาคนในเฮียนน้ำมือเท่าเท่านะ
โอ้ยบ่ไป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 
เขาว่าไหนนอนในหันล่ะ
มามา
ตัวเกือบมัน
ฮะ
ไปหาโลกเจ้า
เกือบมันใส่ลงไป
บ่ไปบ่ไป มันมันมันอยากไปเลาะด้วยเนี่ย แดดฮ้อนแดดฮ้อน ไม่เอา ไปเปลี่ยนคนเปลี่ยนคน ต้องการ หยังสักอย่างที่เว้าบ่ได้นี่ <laughs> ว่าไปมา มา
เอายางมามัดบ่ต้องมัดงามดอก
อ้าวอ้าวฮอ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 
บ่ได้ไปขาย
อ่าวิลล่าดูวิลล่าดู กันขายขายจักบาทนี่ยายซ่า
ห่อละเศร้า
เศร้าดิ
เศร้าต้มห่อใหญ่
อืม
มันเป็นหัวตอกเลยจี
โอ้ยบ่ได้ห่อตองเด้นี่
ปานเฮาฮอละสิบบอกเลย
อืม หนักว่ะ หอละสิบจะค้ำได้เว้ย
โอ้ยหันบ่แพงเนี่ยก็อันเดียวเลย เพื่อว่ายอมกินเนาะ
ยอมได้สามคำเหรอ
เออได้สามอยู่ เบิดอยู่ดอกสองหน่วย
ไปแอดแลดเนาะเขาพับไปตอง
เออ
ยังวิละ
ใส่ให้
ว่าติดตองเลย
โอ้เศร้าบาทติ โอ้คือยากอยู่เลยซื้อเศร้าบาทนี่ก็ได้ แต่มันก็หอมแซ่บแบบว่าเนาะ
เขาเฮ็ดกินเองทีละเรื่องในการ แซ่บ
ปึ๊บ อืม
มายัง
เอาเอา ดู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 อีกน้ำเยอะๆอ่า
โมละเศร้าบ่ซื้อก็ลองเบิ่งนะนะพี่เด้
ก็ซื้อได้ขอว่า
เออเขาบอกเนื้อก็หลายอยู่เด้
ว่า
อืม
ถ้าห่อมานี่ได้ขายได้ห่อละเศร้าได้ได้ร้อยสี่สิบบาท
ซ้ำลูกสิ้นนี่ห้วยเพิ่นก็เจ้าขายตลาด
ร้อยสี่สิบบาทนี่โอ้โหก็ เนื้อแพงเนาะโลละสามร้อยสี่สิบ
ที่บางมันขายสามร้อยเศร้าไง
อัน จักแล้วเดี๋ยวแต่หมอง
สิบบ้าน
ต้องมาไปเสี่ยงนั่นจะได้กินรถไม่เอาไว้หน้ารถผล
ฮะ เอาไว้เล่นมาห่อหนึ่งไว้มันอยู่นี่ละบ่ไปไสดอก
เออ โอ้ย
โอ้สิมีผู้ใดมีแต่พ่อใหญ่เต่านะกูก็บ่กิน
ยังเวลามาลักบ่
เขาบ่กิน
บ่แม่นโทรศัพท์นี่บ่ฮัลโหลบ่ได้น่ะ
เขาบ่กินดิบเลย ฮะ
บ่
ก้อยก็บ่กินบ่
อืม
ไม่ไปกินดิบจะเสียยาซา
บ่กินจักแนว
บ่ กินอาหารอิหยังกันนะ
ขัวน่ะคันกินก็ปิ้ง
ขัว
ลวก
น่ะ
บ่โอ้
แนวมันแซ่บบ่กินน่ะ หือเวลา
ก็ประหยัดไปอีกเพิ่น
โอ้ได้อิ่มอยู่ได้คาบหนึ่งเลยเต็มๆเลยเนี่ย
สามหมดแล้วอยู่
เอามีดมีมีดไว้นะตองยาว
กินแซ่บก็ก้อยผมได้นี่กินสม
แม่นบ่
เออ
จักแล้วแล้วแต่ผู้มักเจ้ามักบ่
อืม
กับพริกหน่วยสิบ่
อืม แห่งใดครับไงเท่าได้แห่งดีผม อีหลี แบบบ่แพงเลยนี่นะ
อืม
แบบบ่ต้องยอมบ่
เออ
ต้องรุ่นนี้นะยังกินไม่ได้ยอม
เออ
ยังเอี่ยม
ปั่นได้ไงนี่หาเครื่องเลยใส่รวด
กับพริกหน่วยสิ
เออของเฮ็ดเองเนาะ หาเครื่องเมียนเลยแล้วพริกมายังไง ทำแตกโป๊ะ
แซ่บน้ำบ่นี่เวลานี่ อร่อยน้ำ โอ้ยสมมันเป็นสมทันทีเลยแหละ อืม อืมไปเดิน อืม เอานมเอาเอาเอาอันนี้นมเอา นมนมนม ไม่กิน ไปเล่นเอาไปกินกันเลย ไปเดิน เลาะ ชิวๆ ไปเดี๋ยวพาน้องวิลล่าเดินก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะวิลล่าจ้าบ๊ายบายเด้อบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย อย่างเงี้ย
ญา ญา
อืม
โอ้ย สักพักเอาเร็ว
ไป อืม